ชิกฝ่ายค้านนะคะที่อภิปรายเรื่องนี้นะคะกับดิฉันเองนะคะก็เราก็มีความคิดเห็นที่ ต่างกันนะคะเพราะว่าท่านก็เคย ไปมีความเคลื่อนไหวกับกลุ่มพันธมิตรนะคะที่ภูเก็ตนะคะก็แต่ยังไงดิฉันก็เชื่อมั่นค่ะว่าท่านคงไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกจากตอนตอนนั้นนะคะมาอภิปรายดิฉันในวันนี้ด้วยนะคะ ก็รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็ได้พูดไปในรายละเอียดหมดแล้วนะคะดิฉันอยากจะขอ ชี้แจงประเด็นนะคะในฐานะของ ลูกสาวคนหนึ่งค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่คุณพ่อกลับมาอยู่ที่ ประเทศไทยนะคะจนถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลชั้นสิบสี่เนี่ยดิฉันยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะคะก็ไม่อยากให้ท่านอภิปรายให้เกิดความสับสนเหมือนกับว่าดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วก็มีอำนาจในการสั่งข้าราชการหรือว่าสั่งใครๆใดๆนะคะดิฉันเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ ตอนนั้นก็ไม่มีอำนาจ ใดๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องของความถูกต้องแล้วก็กฎระเบียบเนี่ยถึงจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะคะทุกคนที่มีหน้าที่รักษากฎระเบียบเขาก็ต้องทำแบบนั้นต่อค่ะอย่างที่บอกว่าจริงๆการจะอภิปรายอะไรแบบนี้ก็ต้องเห็นค่านะคะของผู้ที่รักษากฎหมายคนที่เป็นข้าราชการด้วยนะคะเพราะว่าการพูดแบบนี้ก็ทำเหมือนเป็นการด้อยค่าไปด้วยในตัวนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่ออย่างยิ่งนะคะไม่ว่าลูกคนไหนก็ตามนะคะที่เห็น ความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับ คุณพ่อนะคะที่ ผ่านมาเป็นเกือบยี่สิบปีเนี่ยไม่มีใครอยากให้อยากให้เกิดหรอกค่ะ แล้วก็ สถานการณ์ที่ทั้งหมดที่ผ่านมานะคะในรอบยี่สิบปีเลยก็ว่าได้ของประเทศเราเองเนี่ย ทุกท่านก็ต้องทราบดีถึงความ ยากลำบากนะคะที่เรา แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้ประสบมานะคะในเรื่องของความอยุติธรรมนะคะถ้าจะหาใครสักคนที่เผชิญเรื่องของความ ไม่อยุติธรรมดิฉันมั่นใจว่าดอกเตอร์ทักษิณนะคะคือหนึ่งใน คนท็อปๆเลยนะคะที่ได้รับความไม่ยุติธรรมนะคะ